お別れの時間。最強の力。
สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วผม F P S หัวใจนั่งเล่น ในเกม The King of Fighters All Star อ่าครับ ก็เป็นประกาศอย่างเป็นทางการเลยนะ อ่าว่าคอมโบของเราก็คือ DOA นะ นั่นก็คือ Dead or Alive นะ อืม ก็ไม่เป็นยังไงอ่ะ ไม่พลาดนะ ผมก็จำได้ว่าเคยทำคลิปเลยนะ มีอยู่ภาพภาพหนึ่งที่หลุดมาจากอินสตาแกรมนะ อืมเดี๋ยวผมแปะให้ดูพร้อมคลิปเลยนะ ใต้คลิปไปดูได้เลย ผมทำนายไว้ตั้งปีที่แล้วนะ เออ ว่าเขาอาจจะมานะสำหรับ Dead or Alive นะ อ่าฮะ อืม ก็นะ มาในชุดแบบว่า อืมชายทะเลนะ summer ก็ตัวละครที่จะมาใช่ไหมอืม เดี๋ยวมาร้านนี้ก่อน ง่ายหน่อย อ่า ก็มีคาซุมิ เมลี่ โรส โฮนุกะ เฮียวเทนหูนะ อ่า ก็มีทั้งหมด สี่ตัวละครหรือเปล่าวะ แล้วก็เป็นแบบว่าเวอร์ชันนะ แบ่งออกไป อืม ประมาณแปดเวอร์ชันนะประมาณสี่เวอร์ชันแปดตัว เออสี่เวอร์ชันแปดตัว อืม เรามาคิดดูนะ ผมว่าอาจจะมาแบบตู้แยกนะ แบบว่าตู้แรกไม่ใช่แบบว่าเป็นชุดยังไงอ่ะ เป็นชุด summer นะ มีกินงบิกินี่หมุมแบบนี้เออ อาจจะไม่ใช่นะ อืมและตู้สองนี่อาจจะมาแบบจัดเต็มก็ได้นะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเอาไว้ครบก็เก็บบี้ไว้เลยนะอ่าที่จริงก็มาเกินๆตั้งแต่ยังไงอ่ะ ช่วงแจกเพชรแล้วแหละ ที่ว่ามีอ่า ที่ว่ามีคูลานะ คูลามาแบบว่าแจกบี้หนึ่งหมื่นอ่ะ อ่า มาแบบช่วง summer นะ แล้วก็มีชิซุรุใช่ไหมอ่า ก็มาชุด summer ใช่ไหมมาแจกอ่ะ อืม แล้วก็ยังมีแบบว่าอัปเดตมาก็คือ เป็นแค่กับการ awake อ่าการ์ดห้าดาวนะ ไม่ใช่ห้าดาว awake การ์ดหกดาวเออ awake การ์ดหกดาวคือการ์ดดาวซ้ำเนี่ยเอามาใส่ทับกันได้นะ อืม แล้วก็จะเป็นในการ awake แล้วก็ยังมีคล้ายๆหอคอยคอมราโบนะ เป็นสลับกิจกรรมนะแจกอ่าห้าพันเพชรนะ แต่ไม่รู้ถึงชั้นไหนนะแจกถึงห้าพันเพชรเนี่ยอันนี้ก็ต้องมาลองดูกันอีกทีนะ โอเค อย่างอื่นมีอัปเดตยังไงค่อยว่าอีกทีนะ ตอนนี้ผมเอาไว้แค่นี้ก่อน ขอเวลาไปหาบี้เพิ่มก่อน อ่าฮะ เอาไว้เจอกันนะครับ อ่า เดี๋ยวอะไร แล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีนะ อ่า เป็นคุราสโนนะ อือฮึ ทรอส อ่า ก็มาเล่นกันได้นะ เอ่อ ส่วนที่ผมอยากรู้มากเลยคือว่า skill นะ ก็มี skill แบบไหนกันแน่ โมเดลนะ อยากเห็นมากๆเลยอ่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้เห็นกันเลยอ่ะ เออ และอีกอย่างก็คือว่า จังหวะนี้ไม่ต้องเน้นนะว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งอ่ะ คอลัมโบนี่มาเน้นสวยอย่างเดียวนะ ไม่รู้อ่ะผมเน้นจอใหญ่ไฟกระพริบไปก่อนนะ <laughs> โอ้ย แล้วก็ขอเวลาไปหาบี้เพิ่มนะ ผมว่าผมมีสองหมื่นเจ็ด ตอนนี้ก็ไม่พอนะ อืม ก็มีเวลาให้หาบี้กันอีกประมาณสองอาทิตย์นะ สองอาทิตย์กว่าๆนิดๆนั่นแหละ เออ อีกสองอาทิตย์นะ เพราะก็จะเริ่มมาแบบว่ายังไงอ่ะ อืม วันที่ยี่สิบเก้านะ ยี่สิบเก้าเดือนเนี้ย ก็อย่างที่ผมคาดการณ์ไว้นะว่าตู้เขาจะมาภายในเดือนหน้านะ เออ ก็จริงอย่างที่ผมพูดนะ อืม แล้วถ้าหากว่ามี live stream นะ อย่าลืมจดโค้ดกันนะ มาแชร์กันให้เยอะๆ จะได้เอาโค้ดของ stream เขามาใส่นะ อ่า ไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ อ่า มีอะไรยังไงก็ได้อัปเดตกันต่อไปนะ อืม ส่วนวันนี้ก็ bye bye ครับ bye bye